กลยุทธ์การใช้ Stochastic RSI และ MACD ร่วมกันเพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไร กลยุทธ์การใช้ Stochastic RSI และ MACD ร่วมกันเพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไร Stochastic RSI และ MACD เป็นเครื่องมือที่เสริมกันได้ดีมาก MACD ใช้จับแนวโน้ม และโมเมนตัมของตลาด Stochastic RSI ใช้หาจุดเข้าออกที่แม่นยำ การใช้ทั้งสองตัวร่วมกันช่วย ลดสัญญาณหลอกและเพิ่มโอกาสทำกำไร Stochastic RSI ใช้หาจุดเข้าออกในตลาดที่มีแนวโน้ม MACD ใช้ดูแนวโน้ม และโมเมนตัม MACD ตัดขึ้นเหนือ Signal Line โมเมนตัมขาขึ้น MACD ตัดลงต่ำกว่า Signal Line โมเมนตัมขาลง Histogram เป็นบวก และขยายตัวเทรนขาขึ้นแข็งแกร่ง Histogram เป็นลบ และขยายตัวเทรนขาลงแข็งแกร่ง 2. วิธีใช้ Stochastic RSI MACD ร่วมกันเพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไร กลยุทธ์ MACD Trend Stochastic RSI Entry หลักการ 1 ใช้ MACD หาทิศทางแนวโน้มหลัก Trend Confirmation 2. ใช้ Stochastic RSI หาจุดเข้าออเดอร์ที่แม่นยำ Entry Point เงื่อนไขการเข้า Buy Long Entry 1 MACD Line ตัดขึ้นเหนือ Signal Line 2. Histogram MACD เป็นบวก และขยายตัว โมเมนตัมขาขึ้น 3. Stochastic RSI อยู่ต่ำกว่า 20 แล้วตัดขึ้น สัญญาณ Oversold แรงซื้อเริ่มกลับมา 4. Confirm ด้วยแท่งเทียน เช่น Bullish Engulfing หรือ Pin Bar จุด Take Profit แนวต้านที่สำคัญ หรือเมื่อ Stochastic RSI ขึ้นสูงกว่า 80 และเริ่มตัดลง จุด Stop Loss ใต้แนวรับที่สำคัญ หรือหาก MACD ตัดลงต่ำกว่า Signal Line กลยุทธ์ MACD Divergence Stochastic RSI Confirmation หลักการ 1 ใช้ MACD Divergence หาโอกาสกลับตัวของราคา 2 ใช้ Stochastic RSI ยืนยันจังหวะเข้า เงื่อนไขการเข้า Buy Bullish Divergence Entry Confirmation 1. ราคาทำ Lower Low แต่ 2 MACD ทำ Higher Low สัญญาณ Bullish Divergence 3 Stochastic RSI อยู่ต่ำกว่า 20 และเริ่มตัดขึ้น 4. Confirm ด้วยแท่งเทียนกลับตัวเช่น Bullish Engulfing หรือ Hammer เงื่อนไขการเข้า Sell Bearish Divergence Entry Confirmation 1. ราคาทำ Higher High แต่ 2 MACD ทำ Lower High สัญญาณ Bearish Divergence 3 Stochastic RSI อยู่เหนือ 80 และเริ่มตัดลง 4. Confirm ด้วยแท่งเทียนกลับตัวเช่น Bearish Engulfing หรือ Shooting Star 3. ตัวอย่างการเทรดจริงตัวอย่าง Buy Setup ขาขึ้น 1 MACD Line ตัดขึ้น Signal Line บ่งบอกแนวโน้มขาขึ้น 2 Histogram เป็นบวก และขยายตัวโมเมนตัมขาขึ้นแข็งแกร่ง 3 Stochastic RSI ต่ำกว่า 20 และตัดขึ้นแสดงว่าตลาด Oversold และกำลังฟื้นตัว 4. เข้า Buy ที่ราคาตลาด หรือรอให้แท่งเทียนกลับตัว 5 Take Profit ที่แนวต้านหรือเมื่อ Stochastic RSI ขึ้นเกิน 80 ตัวอย่าง Sell Setup ขาลง 1 MACD Line ตัดลง Signal Line บ่งบอกแนวโน้มขาลง 2 Histogram เป็นลบ และขยายตัวโมเมนตัมขาลงแข็งแกร่ง 3 StochASTIC RSI สูงกว่า 80 และตัดลงแสดงว่าตลาด Overbought และมีโอกาสร่วง 4 เข้า Sell ที่ราคาตลาด หรือรอให้แท่งเทียนกลับตัว 5 Take Profit ที่แนวรับ หรือเมื่อ Stochastic RSI ลงต่ำกว่า 20 4. เคล็ดลับเพิ่มเติม ใช้กรอบเวลาที่เหมาะสม Scalping 5 นาที 15 นาที Day Trading 30 นาที 1 ชั่วโมง Swing Trading 4 ชั่วโมง 1 วัน Confirm ด้วยแนวรับแนวต้านดูว่า MACD Stochastic RSI ให้สัญญาณที่แนวรับหรือแนวต้านสำคัญ อย่าเข้าเทรดถ้า MACD ไม่ยืนยันแนวโน้มถ้า MACD แบน Histogram สั้นๆ แสดงว่าตลาดไม่มีโมเมนตัมไม่ควรเข้าเทรด ใช้ร่วมกับ Price Action แท่งเทียนกลับตัวเช่น Bullish Engulfing Bearish Engulfing Pin Bar ระวัง False Signal ในตลาด sideway ถ้าตลาดไม่มีแนวโน้ม MACD ติดเส้นศูนย์และไม่ขยับ ให้รอจนกว่าราคาเริ่มมีแนวโน้มก่อนเข้าเทรด 5. สรุปทำไมต้องใช้ Stochastic RSI และ MACD ร่วมกัน MACD ช่วยจับแนวโน้มหลักของตลาด Stochastic RSI ช่วยหาจุดเข้าออกที่แม่นยำ วิธีใช้ร่วมกันเพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไร 1. ดูแนวโน้มด้วย MACD MACD Line ตัดขึ้นมองหาจังหวะ Buy MACD Line ตัดลงมองหาจังหวะ Sell 2. ใช้ Stochastic RSI หาจุดเข้าออเดอร์ถ้า Stochastic RSI 20 และตัดขึ้นเข้า Buy ถ้า Stochastic RSI 80 และตัดลงเข้า Sell 3. ตั้ง Stop Loss และ Take Profit ตามแนวรับแนวต้าน จุดเด่นของการใช้ร่วมกันลดโอกาสเจอสัญญาณหลอก False Signals ได้จังหวะเข้าออเดอร์ที่แม่นยำขึ้นเหมาะกับทุกประเภทการเทรด Scalping Day Trading Swing Trading สรุปง่ายๆ MACD ใช้ดูแนวโน้มใหญ่ Stochastic RSI ใช้จับจังหวะเข้าออกใช้คู่กันช่วยให้เทรดแม่นขึ้น การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง กลยุทธ์ใช้ Stochastic RSI MACD ร่วมกันเพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไร หลักการ MACD ใช้ดูแนวโน้มหลัก Stochastic RSI ใช้จับจังหวะเข้าออก วิธีใช้ร่วมกัน เข้า Buy MACD ขาขึ้น StochRSI ต่ำกว่า 20 แล้วตัดขึ้น เข้า Sell MACD ขาลง StochRSI สูงกว่า 80 แล้วตัดลง ข้อดีของการใช้ร่วมกันลดสัญญาณหลอกเข้าเทรดได้แม่นยำขึ้นใช้ได้กับทุกกลยุทธ์การเทรด เปิดบัญชีลงทุนเทรด Crypto ทองคำพร้อมรับรีเบทสูงสุด Exness เทรด Crypto ทองคำสมัครเลย Binance TH ซื้อขายคริปโตสมัครที่นี่ Bitkub เทรดคริปโตไทยสมัครที่นี่ รีเบท Exness สูงสุดทุกการเทรด Standard Cent สูงสุด 0 ดอลลาร์ 72 ล็อก Pro Zero Loss Trade สูงสุด 0 ดอลลาร์ 5625 หลอด เข้ากลุ่มไลน์ตามผมลงทุนคริปโต รับสัญญาณเทรดก่อนใคร เข้ากลุ่มที่นี่ ติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารการลงทุน Facebook ตามผมลงทุน Crypto YouTube ตามผมลงทุนคริปโตที่ทอ PEACHTAMPHOMLONGTHUNMACD ดูแนวโน้ม Stoch RSI หาจังหวะเทรดให้แม่นขึ้น